นี่ครับ โซลาร์เซลล์2ระบบเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งบ่อ และแผงติดตั้งเรียบร้อย ใครมาซื้อที่ดินแปลงนี้โคตรคุ้ม ผมทำแยก2ทาง ทางนั้นก็คือลงคลองไส้ไก่ แล้วก็ไปลงสระหัวใจ ทางนี้ก็ลงสระหัวใจ ลูกนี้ ตอนนี้ผมจะเปิดลง คลองไส้ไก่ก่อน แผงโซลาร์เซลล์ ก็คือถ้าแดดออกมันค่อยไหล ถ้าแดดมันอ่อน อ่อนๆมันก็ไหลนิดนึง ถ้า แดดจ้ามันก็ไหลแรง แต่ออกเต็มหน้า2ครับ นี่ครับไม่ต้องเปลืองไฟเลย แล้วก็ใช้ได้2ระบบ นะครับแผงควบคุมใช้ได้2ระบบ ถ้าสมมุติตอนกลางคืนเราอยากใช้น้ำเราก็เชื่อมไฟบ้านเข้าไป ใช้ได้เหมือนเดิมโอเค สุดยอดครับ ใครได้ไปคุ้มสุดคุ้ม นะครับผมจะเปิดใส่คลองไส้ไก่ ลงไปสระหัวใจลงไป สระ รูปสะดือ ให้เต็มทั้งหมด โดยที่ไม่เสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียว ขอบคุณครับถ้าใครสนใจอยากได้ที่แปลงนี้ โฆษณา ซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ ยกแปลง4ไร่1งาน55ตารางวาผมจัดให้เลยครับ 3,200,000 บาท ได้ ทุกอย่างใน แปลงนี้ พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับเดือนแห่งความรัก สระหัวใจเรา2สระ สระรูปสะดืออีก1 2สระ ถ้าใคร อยากได้ในราคานี้ ให้จบในเดือนกุมภาพันธ์โทรมาเลยครับ 094 265 3530 ขอบคุณครับ